เอาละค่ะ เรามาดูวิธีการที่เราจะคำนวณหา heart rate training zone กันบ้างนะคะ heart rate เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือการเต้นของหัวใจใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะออกกำลังกายให้ heart rate มันเต้นอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ยังไงนะคะ ซึ่งไอ้ระยะที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยเขาเรียกว่า training zone ตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะออกกำลังกายได้มากหรือน้อยอยู่ในระยะที่เขากำหนด ซึ่งจะทำให้เราออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัย และสามารถที่จะทำให้เรามีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นได้ดีด้วยนะคะ เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยหลักการก็คือเราจะต้องคำนวณโดยใช้สูตรที่อยู่ในหน้านี้ที่ครูได้ แสดงให้เห็นอยู่บนจออยู่ในตอนนี้นะคะอ่ะทีนี้เนี่ยการคำนวณนี่จะต้องทำยังไง มาดูกันทีละขั้นตอนนะคะ เขาบอกว่า to work out your heart rate training zone, first calculate your maximum heart rate or HR max นะคะ work out ในที่นี้นะคำว่า work out เนี่ยแปลได้ 2 อย่างคำที่ 1 แปลว่าออกกำลังกาย อันที่ 2 แปลว่าให้คำนวณก็ได้นะคะ แปลว่าคำนวณก็ได้เนาะ ในที่นี้ให้แปลว่าคำนวณแล้วกันนะ ให้คำนวณหา training zone อันดับแรก first thing ก็คืออันดับแรกเลยนะคะ ต้องหาสิ่งที่เรียกว่า maximum heart rate หรือตัวย่อของมันคือ HR max ก็คือตัวนี้นะคะ HR max หายังไง หลักๆเลยให้จำตัวเลขนี้ค่ะ ตัวเลขมหัศจรรย์ของเราคือ 220 นะคะ 220 แล้วก็ลบด้วย age age ในที่นี้คืออายุของเรานั่นเองนะคะอายุเราอายุเท่าไหร่กี่ปีอะไรก็ว่าไป ลบไปนะคะ เราจะได้ค่าตัวหนึ่งมานะคะ ก็จะเป็น HR max ของเราตรงนี้นะคะ อันนี้step ที่ 1 เนาะ step ที่ 2 นะคะ เราจะหาโซน โซนแปลว่าจะต้องมีค่าต่ำกับค่าสูงนะคะ มีขอบเขตของมันนั่นเองนะ ทีนี้เขาอธิบายว่าอย่างนี้ Then work out 60% and 85% of your HR max นะเขาให้คำนวณอีกแล้ว คำนวณหา 60% 60% และ 85% นะคะ 85%ของไอ้ที่เราหาได้ตอนแรกนะคะ วิธีการก็เดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไง ทีนี้เขาอธิบายว่า the 60% is the lower heart rate training zone. Lower แปลว่าค่าที่ต่ำที่สุดนะคะ 60%นี่คือค่าต่ำของ training zone and 85% is the upper rate นะคะ upper heart rate training zone ก็คือค่าสูงนั่นเองนะคะ มันจะอยู่ในระยะประมาณ 60-80%ของค่า HR max ที่เราหาได้ เออฟังดูยุ่งยากจังเลย แต่ไม่ยากหรอก อ้าว มาดูstep นี้กัน แสดงว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหาให้หา training zone นะคะ heart rate training zone จะต้องหาตัวนี้ให้ได้ก่อน หา HR max ก่อน หลังจากนั้นให้เอา HR max เนี่ยนะคะมาแทนค่าในสูตรนี้นะคะ สูตรแรกก็คือจะต้องมีค่า HR max คูณด้วย 0.6 0.6 ก็คือ 60%นั่นแหละนะคะ ก็จะได้ค่าแรกมาเป็นค่า lower HR ใช่ไหมคะ ก็เพราะว่าคูณ 0.6 และอีกอันนึงก็คือให้เอา HR max ตัวเดิม แต่ว่าคูณด้วย 0.85 นะคะ มันก็จะได้อีกค่าหนึ่งนะคะ เป็นค่า upper HR นั่นเองนะคะ เอาละนี่ก็คือ step ที่ 2 นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างเพื่อจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะ example Jack นะ Jack อายุ 20 ปีนะ 20 ปี คำสั่งคือให้ calculate ให้คำนวณนะคะ Jack's heart rate training zone เอาละต้องหา training zone ของ Jack อันดับแรก step ที่ 1 เห็นไหมคะ step ที่ 1 คือจะต้องหา HR นะคะ วิธีการก็ง่ายมากจำได้ไหม220 ลบด้วย 20 ก็จะเท่ากับ 200 BPM ดังนั้น 200 BPM ก็คือ HR max ของแจ็คนั่นเองนะคะ แปลว่าแจ็คเนี่ยออกกำลังกายได้มากที่สุดคือ 200 beats per minute คือหัวใจเต้นได้ 200 ครั้งต่อนาที อันนี้คือสูงสุดแล้ว ถ้าเกินนี้มีตายได้นะ หรือถ้าได้ 200 ก็อาจจะตายได้เหมือนกัน คือนี่คือสูงเกินไปนะคะ แต่ว่า training zone คือมันจะอยู่ที่ค่า 0.6 กับ 0.85 หรือ 60%ถึง 85%เพราะฉะนั้น step ที่ 2 ต้องมานะ step ที่ 2 คือต้องหา lower HR training zone กับ upper HR training zone lower คือ 0.6 เห็นไหมคะ ดังนั้นก็เอา 200 ตัวเนี้ยมาตั้ง แล้วก็คูณด้วย 0.6 ตัวนี้ กดเครื่องคิดเลขไปนะคะ คูณออกมาปั๊บได้ 120 BPM นะ อันนี้คือค่า lower นะคะ ค่า lower ค่าต่ำ เห็นไหมคะ ส่วนค่าสูง upper ก็คือเอาตัวเดิม 200 นะคะ แต่คูณด้วย 0.85 ผลที่ได้ก็คือ 170 beats per minute นั่นเองนะ นี่เราก็ได้คำตอบแล้ว เวลาเราตอบนะคะก็ answer ฮะวิธีการตอบก็บอกว่า Jack's heart rate training zone is between between แปลว่าระหว่างนะคะ อยู่ระหว่างค่าต่ำกับค่าสูงก็เอาค่าต่ำขึ้นก่อน 120 ถึง 170 BPM นะก็ได้คำตอบแล้วนะคะ นั่นแปลว่าถ้าแจ็คเนี่ยอยากออกกำลังกายให้ได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ย heart rate หรือการเต้นของหัวใจเขาควรจะอยู่ที่ประมาณ 120 ถึง 170 นะคะ การเต้นต่อ 1 นาที ถ้าถึง 200 นี่อาจจะอันตรายเกินไปสำหรับเขานะคะ แต่นี่คือ max ที่สุดแล้วก็คือสูงสุดของเขาใช่ไหมคะ แต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยควรจะอยู่แค่ระดับนี้ก็พอ 120 ถึง 170 นั่นเองนะคะ เอาล่ะนี่คือการคำนวณหา heart rate training zone นะคะอ่ะก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ เรามาฝึกออกเสียงคำศัพท์กันก่อนดีกว่าเนาะอ้าวคำที่หนึ่งนะคะ พูดตามครูเนาะ Training zone training zone นะคะ แปลว่าช่วงหรือระยะความกว้างนะคะ ของอัตราการเต้นของหัวใจที่เหมาะสมกับการออกกำลังกายนะคะคำต่อไปค่ะ workout workout นะคะ แปลว่าออกกำลังหรือคำนวณก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ calculate calculate นะคะ แปลว่าคำนวณนะคะ ต่อไป lower lower แปลว่าต่ำกว่านะคะ ต่อไป upper upper แปลว่าสูงกว่านะคะ และสุดท้ายค่ะ between between แปลว่าระหว่างนั่นเองค่ะ